ติดได้วันเดียวหลุด
ตรงนี้ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงนะ แต่เท่าที่ผมใช้นี่คือเป็นเดือนแล้วยังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ
เรียบร้อย
อันนี้เป็นชั้นวางของติดผนัง อันนี้มาซื้อมาเพิ่มในการที่จะติด ถ้าเกิดว่าติดแล้วหลุดนะครับหนึ่งก็คือเวลาที่เราติดบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจไม่ได้แกะตัวนี้ออก หลายคนที่เห็นนะไม่ได้แกะตัวนี้ออกครับเวลาติดเนี่ยขอแค่เรากดตรงนี้ออกด้วย กดออก และหลังจากนั้นก็ลอกพลาสติกตรงนี้ออกลอกออก มันจะเป็นกาวแบบหนึบๆนะครับ แล้วก็พอไปติดกับผนังครับ พอวางได้ที่เสร็จแล้วก็กดลง แบบนี้มันจะดูดออกมาได้ ตัวนี้จะเป็นแบบถ้วยดูดเห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราดูใกล้ๆเนี่ย ดึงออกมาให้ดูนะ อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้จะเป็นแบบนี้นี่ จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเราดึงออกมาปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะเรียบสนิท แต่พอเรากดลงมาปุ๊บเนี่ยกดปุ๊บ นี่มันจะดูดมันจะยุบลง แล้วตัวนี้จะเป็นสุญญากาศในการที่จะดึงให้ติดผนัง ถ้าไม่ใช่ผนังที่เรียกว่าเป็นแบบพื้นเรียบไม่แนะนำถ้าเป็นการฉาบธรรมดาไม่ได้ ผนังจะต้องเป็นกระเบื้องเรียบ หรือว่าเป็นกระจกมันจะติดดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบการฉาบปูนธรรมดาอันนี้ไม่ได้ แล้วก็กระเบื้องที่เราติดจะมีรูมีร่องอันนั้นก็ไม่ได้ อันนี้ก็ต้องบอกกันตามตรงนะครับว่า มันต้องเป็นแบบนั้นเพราะว่าผมใช้แล้ว ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ผนังที่เป็นพื้นเรียบเขาจะไม่อยู่มันต้องเป็นผนังคนที่จะเป็นพื้นเรียบ หรือเป็นกระจกเท่านั้นโอเคนะครับผมใช้แล้วถือว่าตอบโจทย์ก็เลยสั่งซื้อมาเพิ่มลองไปหาใช้กันดูนะครับ